สวัสดีค่ะ แม่กิ่งมาอัปเดตแม่ลูเซียนะคะ แม่ลูเซียออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ เมื่อวานแม่กิ่งไปรับน้องกลับมาแล้วหลังจากที่น้องไปทำหมันอาทิตย์หนึ่งค่ะ ลูเซียปลอดภัยดีค่ะนะลูกนะ ลูเซียปลอดภัย ลิซ่าน้อยของเรานอน ลูเซียขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ทำให้ลูเซียได้ทำหมันนะคะลูกนะ น้องเริ่มไว้ใจแม่กิ่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ น้องกล้านอนที่เปิดเผยแล้วก็ไม่วิ่งหนีแม่แล้ว แต่ว่าก็ยังจับกันไม่ได้อยู่ดีค่ะ แม่กิ่งก็หวังว่าคงอีกไม่นานน้องจะไว้ใจแม่กิ่งมากขึ้นกว่านี้ให้แม่กิ่งจับได้ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้ช่วยเมตตาให้ห้าแม่ลูกเขาได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันนะคะ อ้าวทำไมล่ะลูกสาวน้อยจะทำไม ตามอ้อนอะไรแม่ทองสุกค่ะ ทองสุกน้อยของเรา ส่วนสุดหล่อลาเต้ ผมลาเต้ครับสิลูกผมลาเต้ครับ ปีนหาพี่ทองสุกปีนหาพี่ทองสุก ตัวแสบ แม่กำไรทองค่ะ ส่วนเด็กหลังบ้านของเราเป็นยังไงกันบ้างนะ อันนี้พี่ซับครับ พี่ทอมซับจอมเกเรกับเด็กน้อยครับ อากาศเย็นสบายค่ะไม่ร้อนมากเด็กๆก็นอนปุ้ยมุ้ย กลางคืนพวกหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเหรอลูกฮะ ทองกวาวค่ะทองกวาวอยู่บนนี้ เคนตะ แล้วก็ดูหลุย แม่กิ่งให้ดูหลุย ลีลาการแต่งตัว นอนรับลมแต่งตัวอยู่ข้างบนชิวๆใช่ไหมลูก ตั้งแต่แม่กิ่งมี ที่รับลมตรงนี้ให้เด็กๆเด็กๆมีความสุขมากค่ะ เด็กๆเขาจะมีความสุขกันมาก ถ้าไม่เพราะผู้ใหญ่ใจบุญคุณหมอแล้วก็ภรรยา ทำตรงนี้ให้แม่กิ่งแม่ลูกๆแม่กิ่งก็คงจะไม่มีความสุขแบบนี้ค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ ทุกครั้งค่ะทุกครั้งที่แม่กิ่งเห็นลูกๆมีความสุข แม่กิ่งก็จะนึกถึงท่านตลอดค่ะ ที่ท่านได้เมตตาตรงส่วนนี้มา ชินตาของเราก็นอนสบายๆชองค่ะ อันนี้ชองช่วงนี้จะผอมลงเพราะว่าน้องรู้สึกกินน้อยลงค่ะ ดูน้องกินไม่ค่อยเยอะเหมือนแต่ก่อน แต่แม่กิ่งจับตัวดูแล้วก็ไม่มีไข้นะคะ ก็ไม่มีไข้อะไร เห็นหลังไวๆโน่นใครทองทวีค่ะกินหญ้าที่เด็กๆเอามาปลูกเด็กๆก็กินกันเรื่อยๆค่ะ กินจนเล็มจนใบจะหมดอยู่แล้ว ตอนนี้คือรอแต่ให้ ขึ้นมาใหม่อีก ลักกี้น้อยของเราก็เริ่มโตแล้วค่ะเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว ไม่วิ่งหนีแม่แล้วใช่ไหม ฮะ ลักกี้เนี่ย ลักกี้นี่จอมกินนมเก่งค่ะ ถ้าเขาโตเต็มวัยก็ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนเพราะว่าแข้งขาเขาจะยาวมาก ยาวสูงใหญ่มากค่ะ ถ้าโตเต็มวัยนี่น่าจะใหญ่น่าดูเหมือนกันสำหรับลักกี้ ช่องขึ้นไปอีกคนละ ช่องกระหลุยอยู่ข้างบนค่ะ มี FC หลายท่านบอกแม่กิ่งบอกว่าลูกๆแม่กิ่งเยอะ แต่จำชื่อไม่ได้เลยช่วยบอกหน่อยแม่กิ่งก็จะพยายามค่ะ จะพยายามบอกชื่อลูกๆว่าคนไหนชื่ออะไร อุ๊ยอ้อนอะไรแม่ลูก ทองสุกอ้อนแม่ ความสุขของพี่น้องเขาค่ะ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่พ่อคุณเอกสิทธิ์บอกว่าจะ รับพวกเขาไปดูแลแม่กิ่งคงจะไม่ได้เอาพวกเขามาอยู่ที่บ้านค่ะ คงจะหาบ้านให้พวกเขา แต่ถือว่าพวกเขาโชคดี พวกเขาโชคดีที่ได้มาอยู่กับแม่ค่ะ ถึงแม้ตอนนี้คุณเอกสิทธิ์จะ อาจจะไม่ได้เอาน้องไปอยู่ด้วยแต่ว่า ก็น้องก็ถือว่าได้อยู่กับแม่กิ่งแล้ว อยู่กันแล้วก็ต้องอยู่กันต่อไปค่ะสำหรับเด็กๆแม่ห้าแม่ลูก เราก็จะดูแลกันไปไม่ทอดทิ้งกันค่ะ แม่กิ่งก็จะไม่ทอดทิ้งพวกเขาไม่ผลักไสให้พวกเขาออกไปอยู่ที่อื่นอีก ก็คงจะดูแลพวกเขาไป ถือว่าเป็นบุญวาสนาของพวกเขาค่ะ ที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่งแล้วก็ได้รับความรักอบอุ่นจากแม่กิ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคุณเอกสิทธิ์จะได้รับน้องไปดูแลหรือเปล่าแม่กิ่งก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเป็นจริงเป็นจังค่ะ แต่ถึงจะรับหรือไม่รับแม่กิ่งก็จะดูแลไปอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าได้มาอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแล้วก็ดูแลกันต่อไป เห็นพวกเขามีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ ชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่เอามาพวกเขาก็ต้อง อยู่ที่เดิมก็ไม่แคล้วที่จะ โดนไล่โดนตีแล้วก็โดนยาเบื่อค่ะ สำหรับ5แม่ลูกแล้วก็4แม่ลูกที่มาล่าสุด เพราะเขาจะอยู่แถบเดียวกัน พวกเขาก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันค่ะสำหรับแม่กิ่ง จะคนหรือสัตว์ก็มีชีวิตหนึ่ง เราก็จะให้ความรักความอุ่นพวกเขาได้เท่าที่ให้ได้ค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆนะคะ ยังไงก็สนับสนุนมาได้อีกค่ะเพราะว่า บ้านแม่กิ่งจะมีแต่เด็กๆที่กำลังเป็นวัยรุ่นกัน กินเก่งมากค่ะทุกรุ่น เพราะว่าลำพังแม่กิ่งคนเดียวก็ไม่น่าจะไหวค่ะ แม่กิ่งก็ไม่ไหวที่จะ ซื้ออาหารให้เขากินเองทั้งหมด แต่ความรักความอบอุ่นแม่กิ่งมีให้เขาเต็มที่ค่ะ ยังไงก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ ที่ได้สนับสนุนอาหารมาให้พวกเขา เด็กน้อยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเด็กน้อยเด็กนครสวรรค์เนี่ย เด็กนครสวรรค์ของแม่เนี่ย พี่ซับอย่าแกล้งน้องนะลูก พี่ทองซับของเรา งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ท่านอนของลูเซีย หลับค่ะสงสัยเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน มัวแต่เล่นกันแน่เลยใช่ไหม หลับหลับตอนนี้หลับ